นู่นหนังคิว
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวอะไรอีกอ่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suwaida ch Channel นะคะ
ฟังดูหนัง
วันนี้มีน้องๆมาเล่น Free Fire กัน
ไม่หนัง
แถวบ้านทุกคนเล่น
เชี่ยวไปถาม
Free Fire แบบนี้ไหมเอ่ย น้องป.1 กับน้องอนุบาล1นะคะ
นี่ก็ถามหน้าติโลกทั้งหมดเลย
ดูเลยจ้า ยิงกันตายเลย
คนเดียวแต่ ไม่ช่วยอะไร
ไม่รู้เขาเล่นยังไงกัน ว่าเป็นยังไงแบบไหนเล่นเกมอะไรไม่รู้ แต่เขาสองคนรู้เรื่อง
หนังเขียวนะบ้า หนังเขียว
โอ้ชนะแล้วไหมมัน ชนะแล้วไหม
ไปแล้วมันเชียร์เครื่องบินแล้ว
ชนะแล้ว โอ้ยิง Free Fire กันแล้วครับโอ้โห
กดเซฟ
โอ้ยยิงครับโอ้ยวิ่งแล้วครับวิ่งไปไหนครับไม่รู้ครับโอ้ย โอ้ยเครื่องนู้นครับโอ้ยเครื่องนู้นเครื่องนู้นอย่างไวเลยครับไปไหนนะ ขี่ไปไหนนะ มูฮัมหมัดอัฎฮาขี่ไปไหนครับ อ๋อไปทางบิน ไปหาเครื่องบิน เอาชนตายแล้วไหม
นี่
โอ้ย เล่นกันลูกพี่ลูกน้องเขาเล่นกันครับโอ้ย Free Fire อ่ะ
เฮ้ย
ไม่เอาครับแบบนั้นไม่เอาให้ดีครับนั่งให้ดีไม่เอาแบบนั้น
ไปเดี๋ยว
ไม่เอาครับ
น้อง บอลลูนอยู่
เร็วไหนครับบังกัดเป็นอะไรยังไงมั่งเอ่ย
ว่ายน้ำ
ว้าไปไหนแล้ว
เบเบตบี
ไปหาเครื่องบินเหรอดาฮา ดาไปหาเครื่องบินใช่ไหมครับ
ฉันไม่ไป
ครับ เป็นยังไงแล้วของบังกัดเป็นยังไงแล้วมั่งของบังกัดโอ้ย
หาเครื่องบินที่วามนะ
วิ่งอย่างเดียวครับโอ้ยวิ่งอย่างเดียวครับ ลูกพี่ลูกน้องเขาเล่นกันครับ บ้านไหนติดแบบนี้บ้างเอ่ย
เอาตรงไหนได้นั่น
เพิ่งเสร็จเรียนออนไลน์ก็ต่อเกมเลย
เอามือแค่เห็นชิงชาวะ
ยุคนี้ยุคโควิดยุคอยู่บ้านเล่นเกมเรียนออนไลน์แล้วก็เล่นเก
นี่ไปตรงไหนนู่นนะไปด้วย ต้องว่ายน้ำไป
ม
ถ้าว่ายน้ำวะไป
เอาชวนว่ายน้ำแล้ว เอาเสดาว่าว่ายน้ำแบบไหน
เดี๋ยวจะเก็ตดีกว่าแมว
เอาบังกัดเอาบังกัดไปไหนแล้ว
เดี๋ยวจะเก็ตเล่นน้ำ
เล่นน้ำอัฎฮาลงน้ำได้ยังครับ
ไปว่ายน้ำวิว
เอาอัฎฮาลงแล้วครับโอ้ย บังกัดลงแล้วยังครับ
ลงแล้ว
ลงแล้วครับโอ้ย ไปไหนลงในน้ำไปไหนต่อนั้น
ไปเลยว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
ว่ายน้ำไปไหนต่อไปยิงคนร้ายเหรอว่ายังไง
ไปขึ้นบล็อกไปขึ้นบล็อกไป
อ๋อว่ายน้ำอัฎฮาไปว่ายน้ำมาลูก
แต่ถ้ามันไปเล่นน้ำที่ลึกเดี๋ยวฉันไปเล่นน้ำว่ายน้ำตุ่ม
โอ้ย เขาเล่นยังไงกันไม่รู้ โอ้ย บังกัดเขาเล่นกันยังไงไม่รู้ยิงอย่างเดียวใช่ไหม
ว่ายน้ำอยู
บัง่กัดยิงอย่างเดียวใช่ไหม
ว่ายน้ำอยู่
โอ้บังกัดว่ายน้ำอีกแล้วโอ้ยโอ้ย เด็กสมัยนี้ถ้าไม่มีเกมให้เล่นก็ไม่ใช่เด็กแล้วแหละ เนาะ ทุกเด็กทุกบ้านต้องมีโอ้ยหงายท้องแล้วครับโอ้ความหน้าแล้ว ความเลยครับโอ้ย โอ้ยความเลยครับ มาอยู่ที่น้องดีกว่าเร็วไหนน้องยิงอะไรครับ
เบบี
อ๋อไปเครื่องบิน ครับ
เบตัวนี้
ครับเครื่องบินยังบนฟ้าใช่ไหม ครับดากินข้าวหรือยังครับวันนี้
ฮ่าฮ่าไปบุญบกแล้วไปบุญบก
ไปบนบกลาวดาว่ายน้ำไม่เสร็จทีครับน้องกัด
เอาเบนี่
ฉันกำลังไปมาแล้วไป
นั่นยิงนั่น
ดูบอลลูนดูบอลลูน
โอ้ย
บอลลูนบอลลูน
ดับปืนสดังนัดเลย
มา
ยิงปืนสนั่นเลย
อาไปอยู่ทำอะไรตรงนู้นที่น้ำลึก ฉันไปน้ำไปลิง ไปแล้ว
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 ไปไหน
เจ๊จะเก็ตไป
ไปไหนบังกัดไปไหนไปแล้วไปไหนครับ
ไปที่ดาเจ๊เก็ต
ไปตัวนี้
เอาเป็นอะไรวะ เกมโดดดิ่งปะ ฮ่าฮ่านี่บังอยู่นี่บังเดินมาแล้ว นี่บังเดินมาที่บุกเกอร์อยู่นี่
นี่ฮ่าฮ่านี่บังกำลัง
ไหนอัฎฮาคุณที่ไหนเอ่ยไหนอยู่ตรงไหนเอ่ย
นี่
ไหนบังกัดอยู่ตรงไหนเอ่ย
นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันจะไป ไปแล้วไปเดี๋ยวเก็ตกัน
ปั๊ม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  เก็ตว้าวที่ลองเลยค่ะ บังมาแล้วนี่มาเจ้
เออ
อีแต่แต่แต่ป
ลงใครจะชนะเอ่ย
มากันกัน ไป
ไปไหนเอ่ยไปไหนต่อ
ไปตัวนี้
ค่ะไปตรงนี้
ฮ่าฮ่าถ้าไปบุญนัวไปบุญเบิร์ดไปเคเครื่องบินลูกฮ่าลูกเห็นเครื่องบินบุญฟ้าไหมเนาะ ถ้าลูกเห็นเครื่องบินมา ไป เอาแล้วลงน้ำฟ้า ไปแล้วไปน้ำไปแล้ว
ว่ายน้ำอีกแล้วครับ ว่ายน้ำไปไหนต่อครับบังกัด
ว่ายน้ำไปขึ้นเครื่องบิน
อ๋อว่ายน้ำไปขึ้นเครื่องบิน แล้วอัฎฮาอยู่ไหนแล้วครับถึงหรือยังที่เครื่อง
ไปตะปี
อ๋อว่ายน้ำก่อน
ไปตานี่
ออกไปตานี้ว่ายน้ำเขาขึ้นเครื่องบินใช่ไหม
จ้า
ใช่
ไปตะปี
บังไปแล้วบังไปบุญบก
บังตา
ไปว่ายน้ำไปแล้ว มาแล้ว
โอ้ยน้องก่อนนะครับโอ้ยของบังกัดอยู่ไหนเร็วอยู่บนน้ำเลยเนาะยังไงอยู่บนบกอ๋อ ไหนช่วยจุฬาหน่อยสิ อยู่ยังไงแล้ว
แต่ป
ไปแล้ววะ ไปกัน ไปไหวนะไปบุญบกวามาเร็ว
ไว้นะเป็นบุญบุกอีกแล้วครับ
มาเร็ว
ยังไงเอ่ย
ข้างมาเบิ้งมาเดี๋ยวเบิ้งมาถามนี่ มาถามนี่
มาจากนี่
มาถามนี่
มาจากนี่
เร็ว เบิ้งมาเร็ว มาเร็วขึ้นมา
โอ้ยวิ่งจะดังเลยตอแตะตอแตะตอแตะเลย วิ่งจะดังเลยตอแตะตอแตะตอแตะ
ไปเล่นน้ำกันวิ่งว่ายน้ำ
อ้าวปิดคลิปก่อนเร็วไปแล้วปิดคลิปก่อนเร็ว bye bye บังกัดอายเฮ้ย bye bye กับบังกัดเร็วปิดคลิปก่อนเร็ว bye bye น้องบังกัดยังไม่รู้ น้องอัฎฮาเล่นทุกวันขอรู้ว่าปิดคลิปยังไง bye bye ก่อนยังไงก็ฝากติดตามช่องของน้องด้วยนะคะ
ไปใช้เครื่องบินแล้ว
เดี๋ยวจะเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณจ้า bye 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 ก่อนเร็ว bye bye อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะจ้า
มาถามนี่
มูฮัมหมัด bye bye
มาถามนี่